อย่าไปบอกเรื่องทุนเรื่องชิ้น
ควายเถิกหน่อย
แน่ละมือขายไป เอาไปซื้อเย็นนี่ยังได้พันกับสามร้อย
อืม
อาจารย์ ขายแม่ทิศว่านี่นั่นให้ได้ไหนให้ฮอดเก้าพันมันซีดได้หอบเอาต้นนั่น มันว่าหอบเอาขี่นะ
บ่แม่นดอกอัน ขั้นเต็มนี่ขายจะดน
อืม
อีหลีขั้นเต็มตัวขายจะดนเฮาบ่กล้าเฮา
ควายเถิกหน่อย
ปัญหาไปเฮาสิซื้อ
เก้าสิบห้าเพิ่นให้เก้าสิบห้าที่ได้หมื่นหนึ่ง
ให้เขาบ่ซื้อ จะบักนี่เลยสิซื้อ
ขายขายขาย พระเจ้าให้ฮอดเก้าพัน
แม่นมันฝันเฮาไปเลี้ยมแหน่ตัวก็ได้เนาะ คันมันคันมันลืมให้จะ
กล้วยแม่ตัวพี่น้อง กล้วยแม่หน่อย กล้วยแม่หน่อยเพิ่นต่อรองราคากันดู
มันบ่รู้ดอกเฮ้ย
บ่ลงทุนยังมีอยู่นะ เฮ็ดจังได๋รักอยู่จังซี่ล่ะผมก็เลยเอางัวไปขึ้นรถบัดกลับมามามาต่อยเอา
ลูกทกตัวละ ปล่อยลูกทกพี่น้อง จักบาทละไงนี่
เก้าหกนะ
ราคาสองหมื่นหกพี่น้อง แม่ลูก ลูกแรกเด้เนาะ
ครับครับ
คนควายลูกแรกพี่น้อง ราคาสองหมื่นหก
พัน
ค่าต่อได้เนาะ
ครับราคาต่อรอง
พอยังเลยฮะ
พอสว่าง
พอสว่างทั้งใดบ้านเฮา
บ้านเสียง
เบอร์เขามีเบอร์เขาเบอร์โทรศัพท์
เบอร์
ศูนย์หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลืมไปแล้วบัด ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
สองหกแปดสาม
สองหกแปดสามพี่น้อง เป็นควายแม่ลูกด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเขาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง
แม่อ้วน
เนาะ
นี่ห้องไว้หกหมื่นห้องนั้นห้องไว้สี่หมื่นห้าหัน
ลูกแม่เด้เนาะ
ลูกแม่ลูกเบิ่มยังดีเพิ่น
ลูกเบิ่มหกหมื่นพี่น้อง
เออแม่กับลูกแรก
เป็นงัวลูกเป็นควายลูกแรกแม่นี่สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่
เป็นว่าร้อยสี่สิบคนนี้พี่น้อง
เพราะว่าร้อยสี่สาม
ร้อยสี่สิบสามหกหมื่นเนาะ ลูกเบิ่มเพิ่นว่า อันนี้แม่นี่เด้ สี่หมื่นนี่บ่ลูกเพิ่น นี่พี่น้อง เพิ่นว่าสี่หมื่นว่าซั่น แม่ลูก อันนี้ก็สิฟังเศร้าอยู่ละ ควายห้อยเตี้ยซุ่มแพ เจ้ามาน้ำเล่าหรือมา เจ้ามาหาเราเจ้ามักว่าแม่นี่ เห็นไหม เจ้ามักควายหรือมักหยัง
มันควายนะ
นี่ แต่ว่าถ่ายมันก็เบยดีเลยเนาะ ถ่ายมันบานอยู่มันให้มันควายเลี้ยงบ่เต็มนี่ซิเนาะ
ควายขาดน้ำเลี้ยง
เออถ้าเลี้ยงนี่ดี ตั้ง สี่หมื่นกว่าแล้วบ่ขายบ่ เนาะ ควายเพิ่นห้องหกหมื่นพุ่น แต่ว่ามันบ่เป็นหรอกเนาะแต่ว่าโคกสามมันก็ดีอยู่
กับลูกเนี่ย
แม่ลูกนี่เหรอ ต่อเอา มันมากก็ต่อเอา ให้เพิ่นวางห้าหมื่นแล้วแม่ลูก เนาะ ห้อยเตี้ยซุ่มแพพี่น้อง ค่อยหน่อยค่อยแม่พี่น้อง ค่อยแม่นาง
แม่นางครับตัวนี้
เท่าใดราคาแม่นางนี่
แม่นางนี่ หมื่นสองห้าร้อยครับ
หมื่นสองห้าร้อยเนาะ
สิบสองห้าร้อย
หมื่นอันนี้ค่อยเถิกบ่ตัวนี้
อันนี้คู่นี่ครับเอาเป็นคู่นี่ครับ
เนาะ
เอาเป็นคู่นี่ เอาเอาเป็นคู่นี่คือครับเก้าสามครับ
สองตัวนี่เศร้าสามพี่น้อง
สองตัวนี่เก้าสามครับ
เป็นค่อยผู สองตัวนี่ราคาอยู่ที่เศร้าสาม
แยกก็ได้ครับเอาตัวนี้ เอาแต่ตัวเดียวนี่ก็ได้สิบเอ็ดครับเอาตัวแต่ตัวนั้นสิบสามห้าร้อยครับ
อ่าอ่า
เอาแยก
แยกก็ได้
ได้ถือครับ
ต่อรองกันได้เนาะ
ครับผม
ของหอยไผ่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองครับครับครับหอยไผ่ครับเอาว่านอนเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยู่ตลาดนี่แหละพี่น้อง อยู่ตลาด นางัวนี่ ตลาดนางัว ควายงามอยู่ดิ ควายห้อยโหลดพี่น้อง แม่นี่เป็นห้องแสนสอง นี่แม่นี่ แม่นี่ก็ สักหมื่น ห้าหกหมื่นละ ควายงามหลายตัวอยู่จะเลี้ยงอยู่ ควายห้อยโหลดด้วยพี่น้องเด้อ นี่แม่นี่ก็ให้ลูกดีอยู่ แต่ว่าช่วงนี้รา ราคาควายช่วงนี้เบิ่งเอาด้วยพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ ควาย ขายแต่งัวเนาะ ควายยังคือเก่าเนาะ
เก่าไม่ได้ซื้อเติม
คนยังซื้อเติมอยู่เด้อพี่น้องนี่ถ้าผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงเอามาโหลด
เอาหกล้อมา
เต็มหกล้อเลย นี่พี่น้องควายคนซื้อไว้แล้วว่าซื้อถ้าเพิ่นไปเลี้ยงเด้อพี่น้องของหอยโหลด มีแต่แม่งามๆหลายตัวอยู่เด้ แม่ลูกก็มี แม่สาวก็มีพี่น้อง หลายราคาให้เลือก หลายราคาเลือกอยู่ดิ ควายก็ควายก็เป็นตะเลี้ยงอยู่ดิ แม่ใหญ่ๆอยู่ แม่ใหญ่ๆราคาก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงควายใส่ใหญ่ๆ มาเบิ่งเอาน้ำห่างโลดทั้งบ้านแฮบ้านเฮาเนาะ บ้านแฮบ้านแฮพี่น้องหลังเทศบาล
ศูนย์แปดหก
ห้อยโลดศูนย์แปดหก
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
แปดหนึ่งสามศูนย์
แปดหนึ่งสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งเอา
มาเบิ่งเอาพี่น้องมีหลายตัวให้เลือก
ต่อรองก็ได้
มีตัว ตัวน้อยตัวใหญ่แล้วแต่ละราคาถ้าลูกงามๆก็ราคาแน่จักหน่อยพี่น้องนี่ แม่นเบิดพึ่งฝูงนี่ล่ะ ราคา ควายงามควายงามหลายตัวอยู่ คือแม่จังซี่ก็งามๆแม่นี่ลูกสร้างอุดรนี่ นี่ลูกสร้างอุดรแม่นี่ นี่เป็นห้อง ห้องไว้แสนแต่ว่าราคาห้องไว้ซื้อดอก บางที่ก็บ่ฮอดดอก นี่พี่น้อง โทรมาสอบถามเอารถพี่น้องเด้อ